สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับกับผมนะครับ เอก AEK นะครับ ก็วันเนี้ยผมเนี่ยมากับเพื่อนเฟิร์นนะ
สวัสดีครับผมไดเฟิลนะครับ
ผมก็ฝากติดตามเพื่อนเฟิร์นด้วยนะ ก็ ออกคลิปกับเราเนี่ยมาหลายคลิปละนี่ช่องเปิดใหม่นะพี่ เอฟ ซี นะก็เข้าไปช่วย ฝากติดตามกันด้วยนะไดเฟิลนะ ก็โอเคครับพี่ เอฟ ซี ก็วันเนี้ยผมเนี่ยขึ้นมาหาท่านฤาษีนะพี่ เอฟ ซี นะวันเนี้ยฝนตกมากเลยไปขึ้นมาดูท่านฤาษีก็ ตอนนี้ที่หมู่บ้านเนี่ยฝนตกนะ ก็ไม่ได้ออกไปในตัวเมืองไม่ได้เข้าไปหาซื้อผลไม้มาเลย ก็เดี๋ยวไว้เราร้อยฝนเนี่ยมันหยุดเบาๆลงหน่อยนะเพราะว่าเราเข้าไปตัวเมืองเนี่ยมันไกล แล้วก็หาซื้อผลไม้เนี่ยมันก็ต้องเดินทางไกลก็ไม่อยากจะไปช่วงฝนตกแบบนี้นะถนนมันลื่นมากนะ โอเคครับพี่ซีเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยรีบเข้าไปหาท่านฤาษีกันนะแล้วก็เราเตรียมของที่ที่ท่านเนี่ยต้องการนะท่านเนี่ยก็สั่งผมไว้แต่เมื่อวานละแต่ว่าผมเนี่ยมาวันนี้ก็ไม่ได้เตรียมพวกผลไม้มานะ โอเคครับพี่ซีเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยเดินทางเข้าไปเลยโอเคครับไป โอเคครับพี่ซีไปกันเลยนะ นี่ น้ำเยอะมากเลยนะพี่ซีนะ โอ้ น้ำเยอะกว่าเมื่อวานด้วยนะน้ำแรงมาก ดูดิโอ้ นี่ ไปเลยเพื่อนทางนี้แหละไปมาเลย นี่ผมเนี่ยพาเพื่อนๆมาครั้งแรกเพื่อนๆเนี่ยก็ตกใจนะไม่เคยเจอแบบท่านฤาษีเลย
น้ำแรง
ก็ผมเนี่ยพามาครั้งแรกเลย เดี๋ยวผมเนี่ยพาเพื่อนๆไปนะไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่านะเพราะว่าน้ำเนี่ยดังมาก ดูดิน้ำแรงมากเลยนะแต่ก็น้ำเนี่ยไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะอยู่ได้หรือเปล่าแต่ผมเนี่ยจะลองถามท่านดู เพราะว่าผมก็กลัวว่าน้ำเนี่ยถ้าน้ำขึ้นสูงเนี่ยกลัวท่านเนี่ยจะอยู่ไม่ได้นะ
ก็ไม่อยาก
เนี่ยอยู่ข้างหน้านี่เพื่อนมาเลย มาช่วงหน้าฝนเนี่ยก็ต้องอันนี้ด้วยนะ ก็ต้องระวังนะยุงเยอะมากเลยนะตรงเนี้ย ไม่รู้ว่าท่านยังอยู่ได้หรือเปล่า
มายุงก็ จริงๆ
เนี่ย ท่านอยู่ตรงใต้โขดหินนี่แหละเพื่อน
คนผมไม่ได้
ไม่รู้ว่าท่านอยู่หรือเปล่า ท่านน่าจะอยู่นะพี่จริง
ทุกคน ผมได้เจอท่านฤาษีแล้ว
เออนั่นแหละนั่นแหละใช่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 
เห็นไหม
ถึงท่านจะบำเพ็ญนะแต่ว่าฝนเนี่ยน้ำแรงมาก น้ำเยอะกว่านี้ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะอยู่ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะเข้าไปกราบไหว้ก่อนดีกว่า ดูเข้าไปกราบไหว้ก่อนนะเพราะว่า
ได้ เราเอาพวกธูปเทียนมาไปให้ท่านด้วย ข้างใน
นี่นะก็เอามาให้ท่านนะท่านเนี่ยได้สั่งผมไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ก็วันนี้ผมอยากมาให้ท่านนะ
ตอนนี้ฝนตกมากนะทุกคน ระวังนะ ตอนนี้เพื่อนเอกก็ได้เข้าไปกราบไหว้ท่านฤาษีนะทุกคน เสียงน้ำดังมากทุกคน ไม่รู้จะได้ยินเสียงหรือเปล่านะ นี่เพื่อนเอกก็จะออกมาแล้วทุกคน ฝนตกหนักมาก
ก็ได้บอกไปแล้วท่านเนี่ยบอกว่า ฝนน่ะน้ำเนี่ยเยอะนะเขาเนี่ยกลับมาแล้วเขาก็คุยกับผมเรื่องเนี้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ ว่าตอนเนี้ยน้ำเนี่ยขึ้นเยอะมากเลยพี่สิ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยถ้าน้ำขึ้นไปเนี่ยไม่รู้ว่าแกจะอยู่ได้หรือเปล่าถ้าออกมาเนี่ยจะลำบากนะแต่ว่ามันจะมีทางออกทางหนึ่งด้านบนนะมันก็น่าจะออกได้แต่ว่า น้ำเนี่ยเยอะผมว่าถ้าฝนตกไปเนี่ยทั้งวันไปเนี่ยน่าจะ อยู่ยากนะพี่สินะ ผมก็บอกแกแล้วนะว่าผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปในตัวเมืองไม่ได้ซื้ออะไรมาให้แกนะแต่แกบอกว่าไม่เป็นไรนะก็ แกบอกว่าค่อยมารอบหน้าก็ได้นะเพราะตอนเนี้ยที่บ้านเนี่ยฝนตกทั้งวันเลยนะทั้งวันทั้งคืนเลย ตอนนี้ขึ้นมาเนี่ยเราก็เปียกกันทั้งคู่เลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ยจะให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปกราบไหว้ท่านดูนะเพราะว่าผมก็แนะนำท่านแล้วว่าเพื่อนผมเนี่ยก็ขึ้นมาครั้งแรกนะท่านก็บอกใช่นะท่านแบบไม่เคยเห็นน้ำมาก่อนผมเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปกราบไหว้ก่อน แล้วก็ อืม ให้เพื่อนๆเข้าไปกราบไหว้ท่านแล้วนะ ไว้ ผมก็เข้าไปคุยกับท่านอาจารย์นะ ผมเนี่ยให้ผมก็แนะนำท่านไปแล้วว่าเพื่อนผมเนี่ยเพิ่งขึ้นมาครั้งแรกนะขึ้นมาหาท่านนะก็เพื่อนๆเนี่ยก็ไม่เคยเจอท่านเลยนะก็เคยได้ยินพวกผมเนี่ยเล่าให้ฟังอยู่แต่ว่าเพื่อนเนี่ยก็อยากมาแต่ยังขึ้นมาไม่ถึงนะ บางทีมันก็ห่างไกลจากหมู่บ้านเยอะอยู่ ตอนนี้ขึ้นมาทั้งคู่นะดูเปียกทั้งคู่เลยนะ ว่าผมเนี่ยท่านเนี่ยขอผมไว้แต่เมื่อวานแล้วให้ขอให้ซื้อธูปเทียนมาให้หน่อยนะ ให้เอาธูปเทียนมาให้ผมก็เอาเข้าไปให้แกเรียบร้อยแล้วพี่ทีนะ ก็คุยคุยกันไปเรื่อยๆนะ แต่ท่านก็น่าจะถามนะ ท่านถามอะไรเนี่ยผมไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่ว่าเหมือนว่า ผมเนี่ยก็ รักและเคารพท่านเหมือนเดิมนะพี่ดีนะเพราะว่า ท่านเนี่ยช่วยอะไรหลายๆอย่างเลยนะ โอ้น้ำนี่เยอะมากเลยนะ เป็นเป็นคุยกับท่านอยู่แต่ไม่รู้ว่าคุยอะไรกัน เพราะสระน้ำดังมากเลยนะพี่ตีนะ ดังจริงไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ใช่ ระวังด้วยเพื่อน
ก็
ท่านบอกว่าอะไร
ท่านฤาษีเนี่ยได้บอกไว้ว่า ครั้งหน้านะให้เอาผลไม้นะมาด้วยนะทุกคน เขาเนี่ยจะเอามาให้เด็กๆนะ
เฮ้ยผมยังอยู่คุณ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยท่านมีลูกศิษย์ด้วยนะ ไม่รู้ว่าอยู่กลับมากับท่านหรือเปล่าหรือว่าฝนตกไม่รู้ไปหลบอยู่ที่ไหนนะ ดูดิ ก็ท่านเนี่ยได้ทักผมอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยแต่ผมก็ไม่เข้าใจแต่เพราะว่าผมเนี่ยรีบออกมาก่อน ไม่รู้ว่าท่านจะพูดอะไรกับผมเดี๋ยวผมเนี่ยลองจะเข้าไปคุยกับท่านอีกรอบหนึง เดี๋ยวผมเนี่ยสักพักนี้นะเราเนี่ยจะสำรวจดูน้ำแถวนี้ก่อนนะเพราะน้ำตอนนี้น้ำแรงมากไปเพื่อนเดี๋ยวเราเดินสำรวจแถวนี้ ก็โอเคครับพี่ตีตอนนี้เราสองคนเนี่ยก็ได้เดินลงไปดูสำรวจเรียบร้อยแล้วนะด้านล่างเนี่ยน้ำเยอะมากเลยดูดิ เพราะเมื่อวานเนี่ยน้ำมันขึ้นไม่ถึงนะด้านล่างเนี่ยนะโอ้โหวันนี้น้ำเต็มละ โอ้โหก็สามารถอยู่ได้เยอะได้นานเลยนะ น้ำเนี่ยนะถ้ามันไม่เยอะขึ้นก็มันต้องแต่ว่าถ้าฝนตกทั้งวันทั้งคืนเนี่ยต้องระวังนะ
น้ำแรงมาก
โอ้โหถ้าน้ำขึ้นไปถึงด้านบนเนี่ยน่าท่านน่าจะลำบากละ แต่ว่ามันไม่มีที่จะขึ้นไปถึงข้างบนนะยากนะ ส่วนมากก็น่าจะขึ้นไปถึงแค่โขดหินตรงด้านล่างนี่แหละแต่ไม่น่าจะขึ้นไปถึงข้างบน ถ้ามันขึ้นถึงเนี่ยเราเนี่ยจะเอาหินเนี่ยไปโปะไว้ข้างบนนะนะไม่ให้น้ำเข้าข้างบนนะ ผมเนี่ยคิดไปนั้นกันเลยเพราะว่า เพื่อนเพราะเราสองคนเนี่ยเดี๋ยวขึ้นมาทำแค่นั่งให้ท่านใหม่ดีกว่าไหม นะ
ได้
เดี๋ยวเราจะทำขึ้นมาทำที่เนี่ยแค่นั่งให้ท่านใหม่นะ เราก็คุยกันไว้แล้วแหละว่าผมเนี่ยบอกเพื่อนว่าบอกเพื่อนว่าเราขึ้นมาดูก่อนนะ เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะขึ้นมาทำให้ท่านใหม่ ให้แบบเอาให้ดูดีกว่านี้แล้วก็สามารถแบบ นอนได้แบบกว้างกว่านี้นะเอาแบบให้ปิดตรงนั้นเลย ตรงนี้จะได้นอนนั่งจะได้นอนสบายๆนะ มันจะได้นั่งแบบ นั่งวันบันเพ็ญมันจะได้แบบสบายๆหน่อย เพราะเนี่ยเหมือนแค่เนี่ยมันจะรั่วลงมานะดูนะ ดูใช่ไหม มันเหมือนมันจะหลุดออกมานะเมื่อก่อนเนี่ยดีกว่านี้นะเหมือนว่าท่านอาจารย์ตอนที่ท่านอาจารย์กะเหรี่ยงมาอยู่นะไม่ผมก็ไม่ได้ขึ้นมาดูเลยนะ ผมก็เพิ่งขึ้นมาเนี่ยวันที่สอง โอเคไปเพื่อนเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับท่านพร้อมกันเลยเดี๋ยวตั้งกล้องไว้ตรงนี้ดีกว่า อืม ก็โอเคครับพี่พี่ตีผมเนี่ยได้คุยกับท่านแล้วนะก็ท่านเนี่ยได้บอกผมนะว่า ท่านบอกว่านะเพื่อนเมื่อกี้นะท่านพูดว่าแบบ ต้องขอขอบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะที่แบบว่า คอยช่วยเหลือแกนะท่านบอกว่าจริงๆยังไม่ต้องก็ได้นะแค่มีแค่มีใจอยากช่วยเหลือแกเนี่ย
ก็ได้บุญแล้ว
แกก็แกก็ได้บุญแล้วนะ แต่ว่าแกบอกว่าไม่ต้องส่งมาให้ก็ได้นะเขาก็แบบเขาอยู่ได้นะแบบเนี้ย จริงๆเขาก็แบบไม่อยากให้ผมเนี่ยแบบขึ้นมาหาแกบ่อยก็ได้เพราะมันทางมันไกลแล้วก็ทางลำบากนะ
อันตรายด้วย
ใช่นะมันอันตรายนะแกบอกว่าแบบ ให้ผมเนี่ยดูแลตัวเองด้วยดูแลสุขภาพด้วยนะ ก็ขอให้แบบ บุญกุศลเนี่ยให้แบบ พวก เอฟ ซี ได้ได้พวกพี่ๆพวกป้า เอฟ ซี เนี่ยได้ทุกๆคนเลยนะ ก็แกเนี่ยก็แบบ ท่านฤาษีก็เป็นแบบนี้ตั้งนานแล้วนะพี่ตีนะแกก็เนี่ยแบบขอให้ได้บุญทุกๆคนนะที่คอยช่วยเหลือผมก็ เคยพูดกับแกไปละแต่ว่าแกบอกว่าไม่ต้องส่งมาก็ได้นะ เพราะบางทีมันเยอะเกินแล้วบางทีแกกลับแกกลับไปแกไม่ได้เอาไปแกก็ให้ คนนู้นคนนี้นะเนี่ยก็ ตอนเนี้ยแกแบบ สั่งก็แค่ว่าถ้าหนาถ้าขึ้นมานะถ้าไม่ขึ้นมาก็ไม่เป็นไรแกบอกแต่ว่าแกบอกว่าถ้าขึ้นมาก็ เอาพวกผลไม้เอาพวกกล้วยแตงโมหรือว่ามะม่วงเนี่ยขึ้นมาให้แกหน่อยนะแกแกจะเอาไปให้ลูกศิษย์แกนะแต่ว่าไม่รู้ว่าลูกศิษย์แกนะอยู่ที่ไหน
แกเลี้ยงเด็กเอาไว้ด้วย
ใช่นะ
ใช่
ก็จะเป็นลูกศิษย์แกนี่แหละเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเคยขึ้นมาอยู่ เคยขึ้นมาแล้วมาเจอนะ แต่ว่าผมก็คุยกับบอกแกไปแล้วว่าเรื่องเนี้ยว่าแค่เนี่ยเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะมาทำให้แกใหม่นะ แต่ว่าแกก็บอกว่าแกก็อยู่ได้แหละแต่ว่าผมยังไม่อยากให้แกอยู่แบบนี้หรอกอยากให้แกเนี่ยแกก็เหมือนอาจารย์เราคนหนึ่งเหมือนพ่อคนหนึ่งของเราเลยนะแกเป็นถึงอาจารย์ฤาษีเลย แกก็แบบว่าอยากผมพวกเราก็อยากให้แกเนี่ยอยู่ที่ดีๆกว่านี้นะ เขาชวนแกลงไปทำผมจะพาลงไปทำกระต๊อบแถวใกล้ๆหมู่บ้านนะแกก็บอกไม่เอานะแกชอบอยู่แบบนี้มากกว่า อยู่กับธรรมชาติแบบนี้นะพี่ดีนะ โอ้ อากาศร่มรื่นมากเลยพี่ดีนะฝนตกเนี่ยทั้งวันเลย แล้วน้ำเนี่ยดูดิไหลมาแบบไม่ขาดเลย พอช่วงหน้าร้อนเนี่ยที่เราเคยขึ้นมากันนะพี่ดีก็คงน่าจะเคยเห็นนะ ว่าอยู่กันเนี่ยแทบไม่ได้เลย เดี๋ยวเราเนี่ยน่าจะ นั่งตรงคุยกันตรงนี้สักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวก็จะเดินทางกลับกันแล้วนะพี่ซีนะ ใช่ อะไรเนี่ย แล้วก็คงจะเดินทางกลับแล้วแหละเพราะว่าขึ้นมาก็แบบ ใช้คำว่าเสียเที่ยวก็ได้นะเอาขึ้นมาแค่ธูปกับเทียน แต่ว่าแกก็บอกว่าไม่เป็นไรนะแค่นั้นก็แกก็อยู่ได้แล้วนะ ว่ามันธูปเนี่ยมันก็ช่วยไล่ยุงให้แกอยู่ ว่าแกบางทีแกนั่งสมาธิเนี่ยแกไม่ตกจากยุงเนี่ยผมก็เข้าใจนะแต่ว่าน่าจะช่วยไล่ได้อยู่ แกก็น่าจะนั่งสมาธิทุกอย่างนี้แกเคลียร์พื้นที่แล้วนะ
ข้างในก็แคบไม่รู้ว่าท่านอยู่ได้ไง
แคบนะแต่ว่าแคบเนี่ยเคยอยู่แล้วนะคือ
ใช่
แกจะนั่งสมาธินะ แล้วคุยกับเราแบบดีมากเลยนะผมเนี่ยก็เคารพแกมากเลยแกเนี่ยเหมือนอาจารย์คนหนึ่งนะคอยแบบรักต้นกล้ามากเลยตอนนี้ก็แกถามหาต้นกล้าเมื่อกี้นี่ก็ ผมเนี่ยก็บอกว่า ต้นกล้าเนี่ยไปเรียนนะแกก็บอกอ๋อขอต้นกล้าเนี่ยน่าจะเป็นเด็กที่เรียนเก่งนะ แกเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยแกทักเราด้วยนะว่า ให้แบบว่าระวังดีๆนะแบบพวกผีแบบพวกผีปีศาจพวกนี้ต้องระวังนะ เราผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเรื่องเมื่อวานนะที่แบบว่า เพื่อนกับเล็กเนี่ยได้ไปขนศพออกมาใช่ไหม
ใช่
ที่เราไปช่วยกันขนศพออกมานั่นแหละต้องระวังนะ
ใช่
ก็เดี๋ยวรอ รอดูว่าไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเราไปเอาศพมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ขอขมาด้วยนะไม่มีไม่มีธูปไม่มีเทียนด้วยที่ไปขอ
ไปยกมาเลย
ที่เราไปเอา ให้เราไปยกออกมาเลยนะ ตอนเจ้าอาวาสเนี่ยก็น่าจะเผาศพไปเรียบร้อยแล้วแหละ นะเนี่ยเขาเผาแล้วใช่ไหม
ใช่ตอนนี้น่าจะเผาแล้วแหละ
เผาไปแล้วนะเพราะเมื่อคืนเนี่ยน่าจะทำเมื่อวานเนี่ยน่าจะทำพิธีไปแล้ววันนี้ก็น่าจะเผาเลยเพราะศพเนี่ยไม่มีญาตินะ
ไม่มีญาติพี่น้องสักคน
ใช่ อืม เดี๋ยวผมก็ลองดูนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะอาจจะไปขอถ้าเราเนี่ยอาจจะไปขอขมานะ ศพเนี่ย แล้วก็ต้อง <coughs> ก็บอกก่อนนะว่าวันเนี้ย พวกเราเนี่ยก็ขึ้นไปหาลุงหยิบแล้วนะเมื่อเช้าเนี่ยขึ้นไปหาลุงหยิบไปเรียบร้อยแล้วเอาพวก พวก
ข้าวสาร
ข้าวสารพวกไก่เนี่ย
อาหารแห้งไปให้
ใช่นะแล้วก็พวกไก่ ที่แกเนี่ยบอกว่าฝนตกด้วยนะฝนตกแล้วแกเนี่ยดักไก่ไม่ได้เลยก็เอาฝนเอาพวก
ใช่
ไก่พวกอาหารข้าวสารอาหารแห้งนะพวกมาม่าอะไรพวกนี้เอาขึ้นมาให้แกแล้วแหละ แกก็ผมก็คิดว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆเนี่ยจะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะพี่จีนะขึ้นไปหาลุงหยิบกันนะกันนะ เพราะเมื่อเช้าเนี่ยขึ้นไปรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะขึ้นไปรอบหนึ่งแกก็น่าจะนอนอยู่ที่กระต๊อบนี่แหละพี่จี เพราะฝนตกแบบทั้งวันเลย แล้วผมเนี่ยก็กลัวแกเนี่ยไข้ขึ้นด้วยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยผมยังหามุ้งอยู่พี่พี่ซีหามุ้งยังไม่ได้เลยนะ ก็จะหามุ้งที่แบบว่าพอดีกับกระต๊อบนั่นแต่ว่าผมเนี่ยต้องทำ ผมคิดว่าจะทำกระต๊อบนั่นให้กว้างขึ้นแล้วก็ หาที่แบบว่า อะไรมาคุมแบบเตาให้แกดีๆเลยนะเพราะฝนตกเนี่ยแกบอกว่าผมก็ แกก็คุมดีๆเลยแต่ว่าฝนเนี่ยมันยังรั่วตรงที่แบบก่อไฟนะ ท่านอาจารย์ก็ น่าจะเดี๋ยวไปนั่งสมาธิต่อแล้วแหละเพราะเราเนี่ยคงจะไม่กวนแล้วนะเดี๋ยวเราน่าจะเดินทางกลับกันแล้วล่ะ
น่าจะกลับแล้วแหละ
โอเคไปเพื่อนๆเดี๋ยวพวกเราเนี่ยเดินทางกลับกันก่อนนะโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปลาท่านก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกลับกันแล้วนะพี่ซีนะโอเคไปเดี๋ยวเข้าไปลาท่านกันด้วย อ่าโอเคครับพี่ซีเราเนี่ยก็ได้บอกท่านแล้วนะว่าเราเนี่ยจะเดินทางกลับแล้วนะ ก็แกบอกว่าแกก็ไม่กินอะไรก็แกก็อยู่ปกติอยู่แล้วนะ ไม่เป็นไรแกบอกว่าขอบใจมากที่ขึ้นมาเยี่ยมแกนะ โอเคไปเพื่อนไปเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกลับกันก่อนไปไปไป โอเคครับพี่พี่ซีตอนนี้เราสองคนเนี่ยก็ได้เดินทางออกมากันแล้วนะนี่ ตอนนี้ก็อยู่ข้างล่างนู่นอยู่นะ โอเคครับพี่เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ฝนเนี่ยก็ ลงมาเรื่อยๆเลยนะไม่หยุดเลย โอเคครับเดี๋ยวเนี่ยเราสองคนเนี่ยขอตัวเดินทางกลับก่อนนะครับโอเค